สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Neo Decor Design นะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด เรามาชมงานตกแต่งภายในสวยๆ บ้านหลังนี้กันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาดูบ้านลูกค้าที่ทาง Neo ตกแต่งภายในเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะคะ ลูกค้ายังดูแลอย่างดีสวยงามนะคะ บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นโถงทางเข้าที่เราได้มาถ่ายคลิปวันนี้นะคะ เพราะว่าเราได้ตกแต่งหลังที่สองแล้วก็เสร็จแล้ว เลยขออนุญาตพี่เจ้าของบ้านเนี่ยมาถ่ายรูปทีเดียวนะคะ ตรงโซนนี้จะเป็นโถงทางเข้าตู้เก็บของนะคะ ตรงนี้จะเป็น foyer ส่วนตรงนี้โถงทางเข้านะคะ แล้วก็จะเป็นการแต่งผนังคิ้วนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยก็คือประดับผนังทั้งบ้านเลยให้สวยงามตามแบบนะคะ ที่ interior ออกแบบ ส่วนหลุมฝ้าตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีการทำหลุมฝ้าแล้วลูกค้าเองเนี่ยชอบที่จะประดับหลุมนะคะ หลายๆหลุมในบ้านนี้เลย จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยจะเป็นเซตเดียวกันไปหมด บริเวณนี้เนี่ยมันเนื่องจากพื้นที่จริงจะติดคานแล้วก็ติดไฟ คานต่างๆ แล้วก็ท่อประปาท่อไฟ ก็คือกำหนดหลุมจากแบบเนี่ย เมตรกว่าก็คือตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งเมตรสิบนะคะ ก็ตามไซส์นี้เลย แล้วก็จะเป็นโถงยาวนะคะ ซึ่งล้อกับการตกแต่งพื้น มาบริเวณนี้ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะคะ ของพื้นที่ที่เราเคยตกแต่งไปแล้วเลยเก็บมาฝากกันนะคะนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเซตตู้โชว์อีกใบหนึ่งนะคะ แต่เนื่องจากเป็นทางเดินลูกค้าอยากให้โล่ง แล้วก็เปลี่ยนจากตรงตู้ตรงนี้นะคะ เป็นผนังเราเองก็เลยจัดระยะผนังให้ใหม่ ให้มันดูสวยงามกับพื้นที่นะคะส่วนตู้โชว์เนี่ยเราก็ย้ายไปอยู่กับห้องการการบ้านลูกนะคะ ตรงนี้เราเลยเก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าห้องรับแขกนะคะ จะเป็นบานเลื่อน บานตัวนี้เราทำด้วยไม้จริงนะคะ เป็นไม้สัก ตรงนี้นะคะเราใส่คิ้วสแตนเลส mirror black นะคะ ให้ดูมีมิติมากขึ้น ตรงนี้เนี่ยก็จะ topper ด้วยหินอ่อนนะคะ แล้วก็ทำติดโฟเมก้าใส่สแตนเลส ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเซตตู้โชว์ ตรงด้านบนเนี่ยเราแต่งผนังให้สวยงามนะคะ รับกันเป็นเซต เพราะไม่งั้นตัวตู้เนี่ยจะมีคอตู้แล้วก็จะเก็บฝุ่น เราเลยแต่งเป็นก้อนขึ้นไปข้างบนให้ลูกค้าเลย ถ้าตกแต่งแบบนี้จะได้ประโยชน์ตรงไม่มีฝุ่นกองอยู่ด้านบน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโถงสูง ทางเราก็คือตกแต่งผนังให้กับลูกค้า ตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินสวยๆนะคะ เราก็หุ้มเบาะอะไรให้เรียบร้อย มีการแรนดอมสีนะคะ เป็นอ่อนกลางเข้มนะคะ แล้วก็จับเฉดให้กับลูกค้า เดี๋ยวตรงนี้จะมีสตูอีกตัวหนึ่งมาตั้งไว้ให้นะคะ ส่วนด้านบนเนี้ยเราก็คือตามเราออกแบบ ตามที่เราออกแบบเนี่ยมันมีไฟ เราก็คือนำไฟตัวนี้มาใส่ไว้ให้บริเวณนี้ เพิ่มความสว่างแล้วก็เพิ่มความสวยงามนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเคาน์เตอร์ตู้เตี้ยนะคะ พร้อมแต่งซุ้มสวยๆนะคะ ใส่กระจกเจียปลี ตรงนี้เนี่ยเราทำตามแบบทีดีเป๊ะเลยนะคะ พอเดินต่อกลับมาด้านนี้ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นผนังตกแต่งสวยๆนะคะ บ้านนี้เนี่ยจะเน้นการแต่งผนังให้ดูมีมิตินะคะ ไม่จืดเกินไป แล้วก็มีการเล่นสแตนเลส rose gold แต่เราใส่บ้างไม่ถึงกับใส่จนรุงรังเยอะเกินนะคะ ส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ตี่จูเอียะนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะมีของมาวางอะไรเพิ่มอีกนะคะ เป็นผนัง move map ที่เราต่อหินให้นะคะ ส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็นเป็นกล่องเก็บผ้าม่านนะคะ ที่เราทำเป็นผนังยื่นขึ้นมา เพื่อให้เป็นการเก็บให้มันดูมีมิติขึ้น พอมาบ้านด้านนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องพระนะคะ ห้องพระตรงนี้เนี่ยก็คือ ลูกค้าเนี่ยจะมีองค์พระกับมีองค์เทพนะคะ ทางเราเนี่ยก็คือแบ่งฟังก์ชันเคาน์เตอร์เนี่ยตามที่ลูกค้าอยากได้เลย แต่มุมฝ้าเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยไม่อยากให้มันดูจืดเกินไปเลยใส่สแตนเลสเล่นให้ดูมีมิติหน่อยนะคะ ตรงนี้สามารถถอดแกะออกมาถวายได้นะคะ เพื่อนๆมาดูเป็นไอเดียนะคะ เดี๋ยวจะโชว์พลังแล้วค่ะ อันนี้นะคะฟึบนี่ นี่นะคะ เข็นออกมาแล้วก็สามารถวางของถวายได้นะคะ อันนี้นะคะดันเก็บเข้าไป แล้วเราก็เก็บนี้ปุ๊บพอดี ส่วนด้านล่างนี้ก็เปิดได้อีกนะคะ จะเป็นดีไซน์สวยงาม นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเปิดได้นะคะ เพราะว่าเราเองเนี่ยจะให้ลูกค้าไว้สำหรับวางของต่างๆนะคะ ทั้งสองเคาน์เตอร์เลย อันนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศของห้องนอนผู้สูงอายุด้านล่างนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ ตรงนี้เราแต่งผนังหัวเตียงไว้นะคะ เดี๋ยวพอดีว่าตัวพื้นเนี่ยลูกค้าจะมีทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวเตียงนี้ทางนีโอก็ทำให้ลูกค้าเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอามาไว้บริเวณนี้ เดี๋ยวมีช่างมาขยับให้นะคะ ขยับไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็นผนังหัวเตียงนะคะ ตรงช่องนี้เนี่ยจะมีปลั๊กต่างๆที่เราดีไซน์ไว้เวลาเสียบปลั๊กก็คือวางของไว้บริเวณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นผนังเซตทีวีนะคะ ก็คือจะมีกระจก ไว้สำหรับเผื่อนั่งทำงาน ตรงนี้เป็นมุมทำงานเล็กๆนะคะ เผื่อนั่งเขียนอะไรนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราเพิ่มงานซุ้ม เพราะเดิมทีในแบบทีดีเนี่ยมันจะมีประตูบานเลื่อนนะคะ เรายกเลิกออกเพราะว่า บังเอิญว่าช่างที่เดินไฟฟ้าเนี่ยเดินตรงนี้ไว้ไว้หมดเลย ตรงนี้นะคะ ก็คือจะทำเป็นซุ้มแทน พอมาด้านนี้เนี่ยลูกค้าก็คือจะมีตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็เป็นเซ็ตพวกโต๊ะเครื่องตู้เสื้อผ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะแป้งนะคะ จะซ่อนไฟแล้วก็ด้านซ้ายขวาเนี่ยคือจะเก็บของได้หมดนะคะ ทั้งสองด้าน เราจะไปดูงานตกแต่งส่วนชั้นสองกันนะคะ เดินมาเลยค่ะ บันไดเนี่ยจะเป็นไม้มะค่านะคะแล้วลูกค้าเนี่ยก็ใส่ไฟ
ไปตาม interior ที่เราออกแบบเลย
แอล อี ดีนี้จะมีการดีไซน์ทุกซอกทุกมุมเลย
ตรง
ราวกระไดตัวนี้ทางนีโอเป็นคนทำให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าเนี่ยด้วย interior เราออกแบบเป็นสี rose gold แล้วหาโรงทำไม่ได้ ทางเราเองเลยต้อง ทำให้ลูกค้านะคะ ตาม interior ที่เราออกแบบก็เลยทำบันไดกระจก temper ให้นะคะ พอมาดูชั้นสองกันนะคะ จะมีการประดับประดาผนังสวยงามนะคะ จะมีการกุ ไม้กับสแตนเลสแล้วก็บุนวมนะคะ จะนี้เป็นบรรยากาศโดยรวม ตรงนี้เนี่ยใช้กระจกปลีนะคะ ต่อกันเส้นต่อเส้นนะคะ ให้ถ่ายว่าตรงนี้กี่แผ่น ร้อยกว่าแผ่นนะคะสองสองข้างรวมกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นบรรยากาศกระจกปลีสวยๆค่ะ เป็นผนังเพื่อจะส่องไปด้านนู้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผนังกุ อันนี้ก็เป็นหน้าลิฟต์นะคะ คือลูกค้าเนี่ยเน้นการตกแต่งผนังให้ดูมีมิตินะคะ ก็เห็นจะเห็นว่างานเนี่ย เลื้อยไปถึงตรงโถงขึ้นชั้นสามเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโถงทางเชื่อมเหมือนเดิมนะคะระหว่างชั้นตัวบ้านเดิมกับบ้านใหม่แล้วก็คือเนื่องจากบ้านเนี่ยสร้าง เอ่อเป็นสองครั้งนะคะตอนนี้ก็เลยทำโถงเชื่อมนะคะตรงนี้ตอนเดิมทีเนี่ยเรามี partition กั้นให้กับลูกค้าแล้วก็ตอนนั้นเราตกแต่งอยู่ก็ทำเหมือนห้างอะค่ะพอตกแต่งเสร็จแล้วก็ partition ออกแล้วก็คือมาตกแต่งตรงนี้นะคะให้เป็นซุ้มรับกัน โดยคุมธีมเป็นเป็นดีไซน์เดียวกันทั้งหลังนะคะส่วนตรงนี้เป็นประตูห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ห้องน้ำเนี่ยไม่แนะนำให้แต่งอะไรเยอะนะคะแล้วก็ทำแค่ตู้ใต้ห้องน้ำแล้วก็เคาน์เตอร์หินที่เราทำให้ลูกค้าส่วนลูกค้าเองเนี่ยก็คือติดตั้งสุขภัณฑ์อะไรเรียบร้อยมามาอยู่แล้วนะคะจากผนังตกแต่งสวยๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเดินมาดูกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเน้นปูพื้นทางเราดีไซน์และลูกค้าเนี่ยมีช่างมาปูพื้นนะคะตามดอกที่เราดีไซน์ไว้หมดเลย ส่วนเดินมาห้องนี้เนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องดูหนังนะคะตรงนี้นะคะตามแบบเนี่ยจะเป็นสีมืดๆเข้มๆนะคะแต่พอทำจริงแล้วลูกค้าเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเป็นสีสว่างแทนตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโทนออกเข้มๆนิดนึงจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะเป็น pantry เล็กๆเผื่อไว้เวฟอะไรหรือว่าชงกาแฟตามดีไซน์ของเราแล้วก็มีชุดตะกร้าสแตนเลสให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าเอาไว้แค่ชุดเดียวเพราะว่าเราถามลูกค้าแล้วว่าอยากได้อะไรเพิ่มไหมก็บอกขอแค่นี้ แล้วก็ที่เหลือปล่อยโล่งตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เดี๋ยวลูกค้าเอาสตูบาร์ใส่เอานะคะ ส่วนมาด้านนี้เนี่ย ในแบบเนี่ยเราไม่ได้เพิ่มขาสแตนเลสให้นะคะแต่ในจริงอ่ะพอเราทำแล้วเราเห็นว่าคือเนื่องจากลูกค้าเนี่ยมีลูกเล็กด้วยเราก็กลัวว่าเออบางทีน้องเขามาเกิดมาโหนหรืออะไรเงี้ยระยะยาวอาจจะตกลงได้นะคะเราก็เลยใส่ขาสแตนเลสเสริมให้นะคะจะเห็นว่าถ้าใน ทรี ดี ที่ออกแบบกับงานจริงเนี่ยจะต่างกันตรงไม่มีขากับมีขานะคะ ส่วนในงานจริงเนี่ยเรามีไฟด้วยนะคะแต่ลูกค้ายกเลิกตอนทำเราก็เลยไม่ได้ใส่ให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของ ก็จะใส่ของให้กับลูกค้าได้จุใจเลย ตรงนี้ลูกค้าแค่ซื้อโซฟามาก็ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ